สวัสดีช่องทีมแอนด์ชแนล V1 สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจูน อายุ 16 ปี เกิดวันที่ 1 มีนา 2546 จูนได้ขึ้นชื่อว่า เป็นเด็กเนิร์ดของโรงเรียน เธอนั้นมีคนที่แอบชอบชื่อว่า ใครนะ ซึ่งเธอนั้น มีคนที่ไม่ชอบคือริน เธอเป็นคนรวยที่สวยมากในโรงเรียน เธอนั้นถูกกลั่นแกล้งโดยริน ตอนนี้ขอไปดูหน้าของรินกันเลยกันค่ะยายจูน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ สมุดของแกติดอะไรไว้ก็ไม่รู้ ขออ่านหน่อยนะ <laughs> นี่พวกนั้นกำลังจะแกล้งอะไรฉันอีกเนี่ย เฮ้ย อ้าหนอน ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้าหนอน ชมพู่เพื่อนสนิทจูนก็ได้เข้ามาช่วย เป็นอะไรมากไหมจูน เป็นอะไรมากไหมอ่ะ นี่ฉันช่วยแล้วนะ ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณที่มาช่วยมากนะ ตกใจหมดเลยอ่ะ หืมยายชมพู่ไม่น่ามาช่วยเลยเนี่ยต่อไปต้องแกล้งพวกมันทั้งสองคนแล้วเนี่ย